สวัสดีครับวันนี้มา พบกันอีกแล้วนะครับใน คอนเทนต์การโมสี ตัวกันผ้าหรือว่ากันดั้มตัวเก่าๆนะครับ วันนี้ที่เอามาให้ดูเนี่ยจะเป็นตัว MSM-10 Zock นะครับ ตัวนี้มันออกมาในช่วงสงคราม1ปีนะครับ เป็นการรบระหว่าง ซีออนนะครับแล้วก็ สหพันธ์โลกนะครับ มันถูกสร้างมาแค่3เครื่องเนาะอันนี้ประวัติมันถูกสร้างมา3เครื่องนะครับเป็นหุ่นที่ใช้รบแบบสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับมันก็เลยทรงมันก็จะแปลกๆเหมือนพวกใช้ในน้ำนะครับ แล้วก็ มีพลังนิวเคลียร์นู่นนี่นั่นแหละแล้วก็ยิง missile ได้หลายๆจุดอย่างเงี้ยตรงนี้มันก็จะเป็นจุด missile ไอจุดสีชมพูเนี่ยนะครับแล้วก็มือมันก็จะเป็นเหมือนแบบคีมหนีบได้นะครับ ตัวนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับ ตัวนี้ทำสีเขียวเดิมตั้งใจว่าจะทำสีเขียวเมทัลลิกนะครับแต่เนื่องจากชิ้นส่วนมันใหญ่มากแบบชิ้นส่วนมันใหญ่เลยพอชิ้นส่วนมันใหญ่เสร็จเนี่ยทำให้เวลาพ่นสีเนี่ยผมยังไม่ชำนาญการพ่นสีชิ้นส่วนใหญ่ๆ ใช้แรงดันลมแค่ประมาณ20 psi นะครับก็เลยแบบพ่นช้ามากนะครับจนสุดท้ายแบบ สีเขียวเมทัลลิกมันขึ้นช้าด้วยนะครับอาจจะด้วยขั้นตอนการพ่นผิดวิธีหรืออะไรก็ตามแต่นะครับสุดท้ายก็เลยเปลี่ยนมาทำเป็นสีเขียว candy tone นะครับมันก็เลยออกมาเป็นแบบกึ่งกึ่ง metallic กึ่งกึ่ง candy tone มันก็จะเงาเงาแบบ วาวๆหน่อยนะครับอย่างที่เห็นกันเนี่ยครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดไอตัวแสงสีเสียงก่อน โอ้ยโอ้ยมือ อ่ะปิดแสงสีเสียงละนะครับ จะได้ดูกันเต็มๆนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ก็คือโทนสีที่ใช้นะครับตัวนี้ใช้ง่ายมากโทนสีมีแค่2โทนครับ โทนแรกนะครับจะเป็นสีเขียว candy tone เนาะคือสรุปว่ามันคือสีเขียว candy tone นะครับโอ้ย มันคือสีเขียว candy tone นะครับแล้วก็ ตรงจุดที่ผมเอาเนี่ยนี่จิ้มเนี่ย อันนี้มันคือสีทองแดงนะครับเพิ่งได้สีมาใหม่เป็นสีทองแดง ของ อะไรวะของเลแลนนะครับ แล้วก็นำมาพ่นนะครับมันก็จะแววๆแบบเหมือนแบบชิ้นส่วนโลหะจริงๆนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ทำการพ่นเคลียร์นะครับมันเลยแบบยังใส่ไม่เต็มที่แต่ประมาณนี้ผมว่ามันก็โอ้โหค่อนข้างจะเงาแบบ เอาเรื่องแล้วนะครับ แล้วก็มีทำสี body ข้างในแต่เสียใจด้วยที่ไม่ได้โชว์นะครับแต่ว่าอยากจะให้ดูเดี๋ยวจะแกะหน้ากากมาให้ดู นะครับ อันนี้คือสี body ข้างในของมันนะครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้ สี body ข้างในก็จะเป็นสีทองเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีใส่ลูกตาตรงนี้ สีเหลืองนะครับ ข้อกลับไปครับ เดี๋ยวที่ทำหลวมๆเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะ ทำการเก็บสีอีกรอบหนึ่งแล้วครับ แล้วก็พ่นเคลียร์ นะครับ ตัวนี้ราคามันตอนนี้นะปัจจุบันน่าจะขายอยู่ประมาณ 600 ถึง 750 นะครับ ราคาไม่ได้แพงมากแล้วก็ตัวค่อนข้างใหญ่ด้วย เดี๋ยวเอา กันดั้มลูปัสมาเทียบนะครับ อันนี้คือกันดั้มลูปัสนะครับ เอาลูปัสมาเทียบเนี่ยลูปัสดูตัวเล็กเลยนะครับ เดี๋ยวเอาลงมาเท่าๆกัน จะได้แบบพอดีพอดี เสมอภาค ถ้าเอาลูปัสมาเทียบเนี่ย เราก็จะเห็นว่าแบบ ไซส์ของลูปัสเนี่ยลูปัสก็จะดูผอมๆไปเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสีของมันนะครับ คิดว่าตัวนี้ถ้าทำเป็นสีอื่น อาจจะดูโอเคกว่านี้ อันนี้มันเหมือนสีเหมือนนกแก้วไปหน่อย ในความรู้สึกผมนะ ผมว่ามันเหมือนแบบ อารมณ์แบบเขียวนกแก้วอะไรประมาณเนี้ย นะครับ ก็สีที่ใช้นะครับรองพื้นเป็นสีดำเงานะครับ จากนั้นตามด้วย สีเงินนะครับ บรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็ตามด้วยสีเมทัลลิก1ชั้นนะครับ แต่ว่าสีเมทัลลิกมันไม่ขึ้นมันจมนะครับ แล้วก็เลยลองอีกชั้นหนึ่งมันก็ไม่ขึ้นเหมือนกันใช้ airbrush นะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นสีเขียว Candy Tone แทนนะครับ ลงไป2รอบนะครับ ก็แต่ถึงยังไงก็ตามสีมันก็ไม่หนานะ เพราะว่าเราใช้ airbrush มันก็แบบสามารถควบคุมได้เนาะ แล้วก็โครงในนะครับ โครงในใช้สีทองแดงนะครับ ของเลแลนครับ สีทั้งหมดเป็นของเลแลนนะครับ ไม่ ยกเว้นสีเมทัลลิกเป็นของสเกลคัลเลอร์นะครับ ขึ้นยากที่ว่าขึ้นยากนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ก็จะ มีลักษณะที่แบบค่อนข้างแปลกนิดนึงนะครับ ก็เอาไว้ตั้งโชว์นะครับ มันเป็นหุ่น เซตที่ออกมาใน Operation of Jabo เนาะมันก็เท่ๆดีเพราะผมมีตัวนั้นครบเซตละ นะครับ ก็ใครสนใจก็ลองจัดซื้อจัดหาดูนะครับ น่ารักดีใช้ง่ายนะครับ ชิ้นส่วนใหญ่จับเล่นง่ายแข็งแรง อันนี้ก็จะเป็นตัว อะไรวะ ลืม ตัว Zock นะครับ ตัวใหญ่ๆ สีเขียวอะครับ ก็จับเอามาโมทำสีใหม่นะครับ เป็นโมเดลเก่าโอ้โหแบบ เก่าแบบ รุ่น10ปีอะไอพวกที่ทยอยทำสีช่วงนี้คือรุ่น10ปีนะครับ ทีนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ คือตอนแรกเนี่ย ใจจริงตอนแรกอยากจะทดลองทำสีเมทัลลิกทั้งตัวนะครับ ก็ขั้นตอนการลงสีเมทัลลิกก็อย่างที่คนรู้กันเนาะก็ตาม channel ดังๆของระดับปรมาจารย์ที่เราเห็นกันนะครับ เขาก็จะแนะนำว่าให้ลง รองพื้นดำเงานะครับ แล้วก็ลงสี super silver นะครับ ซึ่งผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าผมไปทำผิดพลาดขั้นตอนไหนนะครับ พอผมจะลง สีเมทัลลิกอะครับ มันยากมากเลยอะคือสีเหมือนมันถูกสี เหมือนมันถูกสีอะไรเดี๋ยวสีบรอนซ์เงินอาจจะเป็นที่ยี่ห้อสีที่ผมใช้รองพื้นก็ได้นะ มันดูดเข้าไปครับสีเขียวเลยมันเลยไม่ค่อยติด เลยต้องเปลี่ยนแผนอีกแล้วครับท่านนะครับหลังจากที่ลง metallic ไปรอบนึงหมดสีไปเกือบครึ่งขวดโอ้โหเสียดายสีมากเลย นะครับจัดการนำสี Candy Tone ที่ชำนาญจริงๆนะสี Candy Tone นี่คือทำมาหลายตัวละคล่องมากนะครับอันนี้คือ Candy Tone ที่ทำจนฉ่ำละอันนี้ Candy Tone สีน้ำเงิน ตัวนี้ก็ Candy Tone ครับตัวข้างในสีน้ำเงินก็ Candy Tone นะครับตัวนี้ก็สี Candy Tone แล้วก็สีปนกับสีเทานะครับผมมาทำสี Candy Tone มาหลายตัวจนรู้แล้วว่าประมาณทำสีประมาณไหนมันถึงจะ work นะครับแต่สี metallic เนี่ยทำแล้วมันไม่เกิดจริงๆสารภาพเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูตรงชิ้นนี้ ก็เลยจำเป็นต้องเอาสี Candy Tone ทับสี metallic นะครับ แต่ก็แบบมันก็สวยนะอันนี้เล่นเฉดไฮไลท์ดำนะครับไม่ได้แบบกลัวสีมันจะแบบ ดูอันนี้ไปดูแบบกลืนๆไปสีโทนเดียวทั้งตัวก็เลยเล่นแบบเล่นเฉดโทนดำนิดนึงตามขอบนะครับ แต่ทำตอนเป็น metallic นะพอโดน Candy Tone มันก็เลยกลบไปเลย ซึ่งอ่ะผมทำสี metallic แบบไม่ขึ้นจริงๆไม่รู้เป็นเพราะอะไรกำลังหาสาเหตุอยู่ว่าแบบมันอาจจะเป็นที่ยี่ห้อสีเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สีสำหรับ airbrush ไง เราใช้สีกระป๋องแล้วก็มาใส่ airbrush พ่นคือ ก็โอเคนะคือหมายถึงว่าแบบทั่วๆไปโดยรวมโอเคมากไม่ได้ติดเลยติดตรงที่สี metallic เนี่ย สี metallic เป็นของ airbrush โดยตรงนะครับ ของยี่ห้อเลยนะของ Sculpt Color นะครับแต่ว่าสีรองพื้นอ่ะมันเป็นสีลันเล่เป็นสีอะไรพวกนี้ไงมันอาจจะแบบแบบดูแบบไม่ค่อยโอเคหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับแต่เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวลองประกอบแล้วจะอันนี้ให้ดู
สีเซ็ตตัวหมดแล้วครับก็ทิ้งไว้ประมาณเกือบ2วันนะครับก็ตอนนี้เราก็จะมาประกอบกันละ